ツチノコ見つけた。
วันเนี้ยนายสอบเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
ไหนเอาคะแนนมาดูหน่อยดิ
เอาไป ดาวเสาร์คืออะไร ฉันก็ตอบว่าดาวเคราะห์น้อย ก็ผิด ดาวเสาร์อยู่ในกลุ่มดาวเคราะห์ชั้นในหรือชั้นนอก ฉันก็ตอบว่าชั้นใน ก็ผิด วงแหวนของดาวเสาร์ประกอบไปด้วยอะไร ก็ไม่รู้ ดาวที่มีวงแหวนเหมือนดาวเสาร์ ก็ไม่รู้ ยิ่งชื่อของดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของดาวเสาร์นะ ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยอะ
นี่โนบิตะนายติดศูนย์อีกแล้วนะ ถ้าแม่รู้นะนายตายแน่
โอ้ Doraemon ช่วยหน่อยนะ
ก็ได้
พาฉันไปดูดาวเสาร์หน่อยนะ Doraemon
เจอแล้วยานอวกาศ พอเข้าไปนะก็จะเหมือนอยู่ในอวกาศจริงๆ
จริงเหรอ งั้นฉันขอเป็นคนขับเองนะ
อืม ก็ได้ นายขับดีๆก็แล้วกันนะ อย่าทำของฉันพังอีกล่ะ
ได้เลย
ดาวเสาร์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านกิโลเมตร มีขนาดใหญ่รองจากดาวพฤหัส เส้นผ่าศูนย์กลางยาวเป็นเก้าเท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางโลก รูปทรงแป้นเพราะหมุนรอบตัวเองเร็วในเวลาประมาณ สิบจุดห้า ชั่วโมง โครงสร้างของดาวเสาร์คล้ายกับดาวพฤหัสคือ ใจกลางดวงอาจเป็นแกนหิน ล้อมรอบด้วยไฮโดรเจนภายใต้ความดันสูง จนมีสภาพเป็นของแข็ง สูงขึ้นมาเป็นไฮโดรเจนเหลว และชั้นนอกสุดเป็นบรรยากาศหนาทึบของกลุ่มก๊าซจำพวกไฮโดรเจนและฮีเลียมมาก มีแอมโมเนียมีเทนและไอน้ำเล็กน้อย วงแหวนของดาวเสาร์ ในปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กาลิเลโอได้สังเกตดาวเสาร์ด้วยกล้องโทรทรรศน์เป็นครั้งแรก และบันทึกภาพดาวเสาร์เป็นดวงกลมใหญ่ มีดวงกลมเล็กๆขนาบอยู่ คล้ายมีหูสองข้าง เมื่อสังเกตอีกครั้งในภายหลังกลับเหลือแต่ดวงดาวเสาร์ ซึ่งกาลิเลโอบันทึกไว้ว่าดาวเสาร์คงกลืนกินลูกที่อยู่ข้างๆไปแล้ว จน พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คริสเตียน ไฮเกนส์ ชาวดัตช์ใช้กล้องโทรทรรศน์คุณภาพที่ดีขึ้น จึงอธิบายได้ว่านั่นคือวงแหวนของดาวเสาร์ ต่อมา โจวันนี โดมินิโก คาสซินี สังเกตเห็นช่องว่างระหว่างวงแหวนซึ่งมีความกว้างประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร จึงขนานนามว่าช่องว่างคาสซินี เมื่อยานวอยเอเจอร์สองลำเดินทางไปสำรวจดาวเสาร์ จึงเห็นได้ว่าแท้จริงแล้ววงแหวนมีหลายพันวง โดยแบ่งเป็นเจ็ดชั้น วงแหวนประกอบด้วยก้อนน้ำแข็งและก้อนหินที่ห่อหุ้มด้วยจำนวนน้ำแข็งมาก ดาวบริวารของดาวเสาร์ หนึ่ง ไททัน เป็นดาวบริวารดวงที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ และเป็นดาวบริวารดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีบรรยากาศห่อหุ้มชัดเจน หนาทึบด้วยไนโตรเจนและมีเทน ซึ่งเป็นหมอกมัวสีส้มปกคลุมทั่วดวงจนไม่สามารถมองเห็นพื้นผิวได้ สอง เอนเซลาดัส พื้นผิวมีลักษณะเป็นน้ำแข็งทั่วดวง ขณะเมื่อยานวอยเอเจอร์เดินทางสำรวจดาวเสาร์ ก็ได้พบภูเขาไฟกำลังปะทุมวลสารพ่นน้ำแข็งออกสู่อวกาศ จึงสันนิษฐานว่าน้ำแข็งเหล่านั้นถูกดาวเสาร์ดูดจับไว้ และเกิดเป็นวงแหวนชั้นนอกสุด สาม ไอเอปลิตัส พื้นผิวมีลักษณะต่างกันสองแบบ ขณะที่ครึ่งดวงถูกปกคลุมด้วยมวลสารสว่างคล้ายน้ำแข็ง แต่อีกครึ่งดวงปกคลุมด้วยสารสีมืดคล้ำ สี่ ฟีบี ดาวบริวารดวงเล็ก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โคจรรอบดาวเสาร์เป็นเวลา สิบแปด เดือนเป็นวงโคจรยาวรี เคลื่อนที่สวนทางกับดาวบริวารดวงอื่นของดาวเสาร์ พื้นผิวสีมืดคล้ำเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตและมีน้ำแข็งปกคลุมไปทั่วดวง
คนนี้ไอ้ท็อปคือโนบิตะ